โอเคเนาะสำหรับที่ถามว่าเติมเกมให้นหน่อยได้จะบอกเป็นสองช่องทางช่องทางที่หนึ่งก็คือทาง Google กดเข้าไปเนาะและ้วก็พิม,ม,มพ์มว่าเติมเกมม i บายลีเจนพิมพ์ว่าเติมเกมแล้วมันจะเห็นอะไรเป็นตัวลาวแล้วก็กดเข้าไปหลังจากกดเข้าไปแล้วมันจะขึ้นเป็นเป็นเช่นไรเติมเกมมูบายลีเจนลาวแล้วก็กดเข้าไป หลังจากกดเข้าไปแล้วมันจะเป็นหน้าตั้งแบบนี้นเลยแล้วให้เอากด ID เกมมาใส่พร้อมด้วยวงเล็บแล้วก็เลือกตามที่เราจะเติมเนาะมันเริ่มต้นนี้มันพันห้าเดย์หกเพชรสำราบเงินนี้ก็คือทางเบอร์เนาะที่ที่น้องถามมาทางเบอร์นี้ก็คือยูนิเทลกับลาวทัละคมหล,ลัววะละกเก้าหรือว่าหลักห้าก็เติมได้ปกติเนาะแล้วก็กดไปยืนยันและะ้วก็ดีวลายละเอียดเดียเด๋ยวบอกช่องทางที่สองเนาะเพราะว่าการเติมนี่มันก็คือกันเลย สำหรับซ่องทางที่2นี้แม่นเติมทางแอปเนาะมา Un นิเทเดี๋ยวชีบอกวิธีการเติมเนาะกดเข้าไปก่อนหลังจากกดเข้าไปแล้วจะขึ้นเป็นแบบสี่เหลี่ยมแล้วก,กดไปที่หานค้าหลังจากกดเข้าไปหานค้าแล้วมันจะมีหน้าต่างแบบสี่เหลี่ยมมันจะมีลายเกมให้เราเลือกเติมเนาะแบบเป็นลายเกมเลยแต่ว่าเราชีเติมนี้มันโมบายเนาะกดเข้าไปหลังจากกดเข้าไปแล้วก็มันจะให้ป้อนรหัส ID เกมเรา พร้อมไดวงเล็บเนาะอันนี้จะใส่เป็นแล้วล่ะจากนั้นก็กดตามที่เขเติมเลยค่อยกดใส่ฮกเพชรแล้วก็เลือกการชำระเงินฮกเพชรกับพันสี่ร้อยกิ้ค่อยเลือกการชำระเงินที่รักเขาเนะาะเพราะว่าค่อยใส่รักเขาแล้วก็กดเข้าไปมันจะเขียนชื่อเกมเห็นป่ามันจะมีชื่อเกมามาดีหนึ่งเขาเป็นหนึ่งเนาะแล้วก็พร้อมเร็วรหัสไอเดีเขาเขาวาดชื่อเราเขาก็กดซื้อเลยยืนยนัน ซิวต่อเนาะกดเข้าไปจากนั้นลามันจะสงาา่งรหัสมาให้เราหกตัวแล้วก็กดใส่แล้วก็ยืนยันแล้วก็ได้เลย